ฉันจะไปฟ้องหญิงรฐาว่าแบบ
เธออย่าหาเรื่อง
ฉันจะไปฟ้องว่ายายน้อยชอบแอบมาตำส้มตำ
เธอไปพูดทำไมไม่ต้องพูดเดี๋ยวมันก็มานั่งกับฉัน
หญิงแม่ไม่หยุดเลยว่ะเงินเดือนที่ให้ทุกเดือนไม่ต้องให้
เธอเขาให้ทุกเดือนจริงอยู่แต่เธอต้องฟังนะฉันอยู่บ้านมันก็ไปบอกหมอว่าฉันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่าเดินไม่ค่อยได้แล้วพอฉันออกกำลังกายมันก็บอกว่าฉันทำไม่หยุดมันเพลียมากหรือเปล่าตกลงเธอจะเอายังไงฉันอยู่บ้านมันรื้อบ้านมันก็ว่าไปทำส้มตำมันก็บอกอย่างนี้
ก็ถามกลับสิว่าหาหลานให้ฉันเลี้ยง
มันไม่มีทางค่ะ
ทำไม
มันกลัวไปหมดเลยเพราะว่ามันมีร่างกายมันมีอะไรก็ไม่รู้มันห่วง
ก็คือสรุปว่า
ตอนนี้สรุป
แม่ลูกทะเลาะกัน
ฉันไม่โกรธเขาแล้วเพราะเขามีเรื่องข้างในก็บอกมีอะไรสามก้นเลยอยู่ข้างในไม่รู้เขากลัวว่าลูกเต้าออกมาจะลำบากอะไรเงี้ยโอเคไม่เป็นไรลูกชอบแบบนี้ปล่อยลูกเลย
แสดงว่ายายน้อยไม่เป็นยายไม่เป็นไรแล้ว
ก็ใช่ไม่เป็นแล้วมันยอมให้ฉันขายส้มตำฉันก็โอเคแล้วไง
อ๋อตกลงกันแล้วเหรอ
ตกลงกันแล้ว
ตกลงว่า
แม่ปล่อยให้แม่ขายส้มตำแต่มาตามห้างทั่วไปเลยนะแต่ประจำจริงๆพระมงกุฎ โรงพยาบาลพระมงกุฎตลอด
ก็คือตอนนี้ก็คือแม่น้อยตำส้มตำเต็มที่ไม่ต้องกลัวลูกวีนแล้ว
ไม่ต้องกลัวลูกวีนแล้วเขาโอเคแล้วเงินเดือนก็ให้เหมือนเดิม
ถ้าไม่ให้ล่ะ
โกรธ